สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวกับเจ้าตัว TCL สี่สิบ SE ที่พีซื้อมากับราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทผมตัวนี้แรมสี่จิกบวกเพิ่มสี่จิกกับรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกกับผมความจุตัวนี้บอกเลยว่ากับงบ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถือว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคา หลังจากที่พีใช้งานมาหนึ่งเดือนตัวนี้บอกเลยว่าโคตรประทับใจเลย พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ของเจ้าตัว TCL สี่สิบ SE ผมบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านนี้พีแนบให้ด้านล่างคลิปนี้เพราะว่าพี่ก็กดมาจากลิงก์ด้านล่างผมตัวนี้เป็นเครื่องผมศูนย์ Thai นะครับ พี่ผมจะขอเกริ่นก่อนว่าทำไมหนึ่งเดือนตัวนี้ใช้งานมาถึงเป็นมือถือที่ยกให้เลยว่าคุ้มมากกับงบเรท สองพัน ครับ อย่างแรกพี่ชอบคือเรื่องของลำโพงครับ ลำโพงเป็นลำโพงสองตัว เสียงบอกเลยว่าขับเสียงออกมา เสียงเบส เสียงกลาง ถือว่าเสียงดีพอตัวผมตัวนี้นะครับแล้วก็ผมตัวนี้พี่ชอบมากคือ body ครับ body ด้านหลังบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามในการเก็บ detail ของ body ที่ ซี แอล ทำการบ้านมาได้อย่างดีมากครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเป็น เอ ไอ Camera ซึ่ง พีไว้ใจกับตัว ROM ซี แอล ผม ซี แอล เนี่ยทำ ROM มาบอกเลยว่าในการใช้งานมีความ smooth มีความลื่นดีมากผมสับตัวนี้ ซึ่งกล้อง option ต่างๆผมฟังก์ชันตัวกล้องสับพีถือว่าเพียงพอมากผมตัวนี้ครับ ด้านข้างผมด้านข้างเนาะนี่ เป็นปุ่มสแกนลายมือผมที่ปุ่ม power ซึ่งบอกเลยว่าพีสัมผัสตัวปุ่มมา รู้สึกว่าปุ่มของผมในการแตะในการกดนะถ้าไม่ใช่นิ้วผมผมมันจะไม่แตะ ถ้าเป็นนิ้วของผมมันแตะแป๊บเดียวมันก็ได้ ซึ่งบอกเลยว่าแตะทัชคือดีมาก เป็นมือที่สับพีเลยว่ายกเลยว่าคุ้มจริงครับ คุ้มแบบเกินค่าตัว พร้อมกับหน้าจอใหญ่ผมหน้าจอนี้ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วครับ หน้าจอมีขนาดที่ใหญ่มากครับ ซึ่งบอกเลยว่ากับงบเรท สองพัน หน้าจอใหญ่ สีสันของหน้าจอ ไอ พี เอส ที่มีคุณภาพมากผมบอกเลยว่าหน้าจอคือสวยมากนี่ครับ เป็นเทคโนโลยีของตัว ที ซี แอล ผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอคือปรับ skin ของหน้าจอได้ ซึ่งหน้าจอคือมีตัวฟังก์ชันในการปรับปรุงภาพ บอกเลยว่าสุดมาก พร้อมกับหน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ บอกเลยว่า touch กดคือดีจริง ซึ่งพีใช้งานมา หนึ่ง เดือน ตัวนี้เป็นมือที่สับพียกให้เลยว่าหน้าจอสวย แล้วก็คุ้มจริงครับ คุ้มมาก คุ้มจริงครับ บอกเลยว่าคุ้มจริง แบตให้มา ห้าพันสิบ มิลลิแอมป์กับ fast charge สิบแปด วัตต์ หัวชาร์จ สายชาร์จในกล่องแถมมาให้เรา แถมเคสผมเป็นเคสใสมาให้เราด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริงครับ ดีไซน์อย่างสวยชอบมาก คือชอบจริงครับในเรื่องดีไซน์ครับลำโพงตัวนี้ ซึ่งลำโพงขับเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ นี่ครับผมในการปรับซึ่งออปชันต่างๆของ ที ซี แอล มาให้เราบอกเลยว่าเกินคุ้มครับ Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ซึ่งพีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า ในการเชื่อมต่อบอกเลยว่ามีความเสถียรมาก ถือว่าเกินค่าตัวผมนี้ Support สี่จี สอง ซิมครับนะครับมี Hotspot ตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยในการแตะจ่ายเงินหรือว่าในการแตะในการส่งข้อมูลครับ ซึ่งดีมากครับผมตัวนี้นี่ครับ มีไฟต่างๆ ครบ Android Auto ก็สามารถ support ตัวนี้ผม แล้วก็พี่ผมชอบในการปรับหน้าจอมาก รู้สึกว่าในการปรับหน้าจอของตัวนี้ มีการปรับหน้าจอแบบให้เราแบบสีสันแบบแบบนี้ครับ รู้สึกว่ามันคลาสสิกก็ได้ พี่รู้สึกว่าเพียงพอมากครับ นี่ครับลายนิ้วมือ ปลดล็อกได้ปลดล็อกได้ใบหน้าก็สามารถปลดล็อกได้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ เสียงและการสั่นผมตั้งค่าเสียงได้ ซึ่งอันนี้ออปชันต่างๆของ ที ซี แอล มาให้เราถือว่าครบครับ คุณสมบัติขั้นสูงครับ ตัวนี้มีการโคลนแอป มีการบันทึกหน้าจอผม ซึ่งพีทดสอบในการบันทึกหน้าจอแล้วกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เพราะว่าหน้าจอเป็นแบบ เอช ดี Plus เนาะนี่ครับ ถือว่าโอเคมากครับผมตัวนี้นะครับผมการตั้งค่าต่างๆ ผมการแสดงผลต่างๆสพีถือว่าเพียงพอมาผม พี่ผมจะให้ดูเนื้อเสียงว่าเสียงมันเป็นไงบ้างเนาะสำหรับลำโพงสองตัวที่พี่ใช้งานมาหนึ่งเดือนบอกเลยว่า the best เรื่องเสียงไม่อวยครับผม the best จริง มาดูว่าเป็นไงบ้างผมตัวนี้
When you feel low, you can still go.
ดูครับ เสียงดัง มาก
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เสียงเบสออกมาได้อย่างเหมาะสมมาก เสียงกลางสำหรับพีนะ รู้สึกว่ามันกลมกล่อม คุ้ม
Go, go,
เสียงแหลมจะไม่ได้บาดหูมากจนเกินไปผมเป็นเสียงที่มีความละมุนของหูครับ
go, yo, go, go, go. Hustle hard,
เป็นมือที่เสียงสับพีถือว่าคุณภาพดีมากครับ
hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't want.
สำหรับพี่ถือว่าคุ้มมากแต่ค่าของหมดขออภัยจริงๆครับ วันที่พี่ลงคลิปของมันอาจจะมีอยู่นะผมรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยบอกเลยว่าคุ้มจริงครับ เรื่องสีสันของหน้าจอครับ
Even when you feel low.
สำหรับพี่ เนาะรู้สึกว่าหน้าจอในการแสดงผลผมสับตัวนี้ ซึ่งพีผมบอกเลยว่าหน้าจออ่ะสีสันคือสวยสดงดงามครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าในการใช้งานของ ซี พี ยู ตัวนี้อะผมหน้าจอแสดงผลสับพีคือ สี่ เค หกสิบ เฟรมได้พี่เปิดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ก็เพียงพอครับบอกเลยว่าหน้าจอสับพียกให้เป็นมือถือ สองพัน ที่สามารถสู้กับราคา rate ห้าพัน หกพัน ได้อย่างสบายครับ หน้าจออย่างสวยครับบอกเลยว่าหน้าจอสวยงามมาก หน้าจออย่างสวยครับบอกเลยนี่ครับ เต็มจอให้ดูครับผม นี่ ดูครับว่าหน้าจอมันสวยงามมากขนาดไหนครับผมตัวนี้น้ำหนักก็เบาด้วยนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ถือว่าน้ำหนักเบาครับ พี่ชอบมากตัวนี้ครับผม ซี พี ยู ผม Helio จี สามสิบเจ็ด เนาะถือว่าขับเคลื่อนเล่นเกม อาร์ วี หกสิบ เฟรม สบายหายห่วงผมตัวนี้ พับ จี ปรับเป็นสมดุลที่พีใช้งานมา ถือว่า พับ จี คือเจ๋งมากครับ ปรับเป็นสมดุลก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งาน เล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ย หกสิบ เฟรม happy มาก Free Fire Max ครับผมตัวนี้ปรับเป็นค่าสูงสุดก็สบายแต่เพียงให้ปรับ กลางๆต่ำๆก็เพียงพอเนาะในการใช้งานถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากผมมาดูว่าสเปคกล้องเป็นไงบ้าง ซึ่งการเข้าเมนูกล้องบอกเลยว่าง่ายมากครับผมนี่ครับ มีวิดีโอ มี one shot ด้วย ภาพบุคคล มืออาชีพพาโนรามาซึ่ง option ของตัว ซี แอล เนี่ย คือเป็น option ที่บอกเลยว่ามีคุณภาพจริง พิกเซลสูงผมตัวนี้ถ่าย ห้าสิบ ล้าน ซึ่งพีไปถ่ายมาบอกเลยว่ามือถือตัวนี้กล้องมีคุณภาพแล้วก็มีแกลเลอรี่แยกออกมาได้ผมตัวนี้ ซึ่งเอาบอกตรงว่าสุดมาก ดูครับว่าพี่ไปถ่ายมาให้ดูนี่ครับ ดูหน้าแบบอาหารก็ถ่ายแบบ เอ ไอ ก็ประมวลผลภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก พี่ถือที่สับพีนะ ยกให้เลยว่าหนึ่งเดือนพี่ใช้งานมา คือมันเจ๋งจริง แล้วใช้งานคือใช้งานได้เจ๋งมากครับ แบตสับพีถือว่าอึดนะ เพียงพอผม ดูครับผมสีสัน สีสันของต้นไม้ใบหญ้า หรือว่าสีสันในการถ่ายแบบเดียวครับ ซึ่งพีรู้สึกว้าวมาก ในการมี เอ ไอ ในการตรวจจับใบหน้า มีพาโนรามา มี เอช ดี อาร์ ต่างๆครับ วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้าผมตัวนี้ แปด ล้านนะ ก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับพีนะ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมาก แถมเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดคือหนึ่งเทราไบต์ด้วย ถือว่าตอบโจทย์มากผมในการใช้งานตัวนี้เป็นมือที่สำหรับพีรู้สึกว่าครบจบ จบจริงครับ กับราคางบ สองพัน บอกเลยว่าแอปต่างๆ แอปธนาคารก็ support ดีผมตัวนี้นะเหมาะแปลว่าเป็นมือถือที่สำหรับพีคุ้มครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บอกเลยว่าตัวนี้คือเจ๋งจริง ไม่เจ๋งจริงไหมผมเพราะว่าพี confirm เลยว่ากับงบ rate สองพัน ตัวนี้สเปคคือเกินกับค่าตัวมันมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงผมสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ